สิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะครับถ้ามาเยือนอุทัยธานีนี่เลยต้องมาล่องเรือเอี้ยมจุนชมวิถีชีวิตนะครับที่แม่น้ำสแกกรังแห่งนี้เรียกว่าสองข้างทางนี้นะครับยังคงวิถีชีวิตที่สวยงามมีธรรมชาติอยู่ด้วยนะครับแม้ว่าปัจจุบันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ตามมีความเป็นเมืองอยู่แต่เราจะได้เห็นวิถีชีวิตดั้งเดิมอยู่ตามสองฝากฝั่งนะครับก็เป็นเสน่ห์ที่น่ารักและที่สำคัญดูไปด้วยอิ่มท้องไปด้วยบรรยากาศถ้านึกถึงอุทัยต้องปลาแม่น้ำที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วโอ้โห อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นรายการนะครับว่าเสน่ห์ของเมืองอุทัยธานีมีมากมายเลยเพราะเป็นเมืองที่สงบเงียบและเรียบง่ายอย่างเช่นที่ผมพาคุณผู้ชมมาตอนนี้นะครับนั่นคือการล่องเรือเอี้ยมจุนชมวิถีชาวบ้านริมแม่น้ำสแกกรังนั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันยังเหลือชาวแพอาศัยอยู่บนสายน้ำแห่งนี้ประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือนนะครับที่นี่ยังคงมีวิถีความเป็นอยู่แบบไทยๆมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองผมอยากเปรียบให้ฟังนะครับว่าในขณะที่หลายเมืองมีวิถีความเจริญเกิดขึ้นแต่ชุมชนริมแม่น้ำสแกกังแห่งนี้ยังคงเป็นเมืองที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนกับสายน้ำสแกกังที่ยังคงรินไหลเรื่อยๆแบบไม่รีบร้อนแบบนี้ยังไงล่ะครับ เรือเอี้ยมจุนเนี่ยก่อนจะมาทำเป็นเรือท่องเที่ยวเนี่ยสมัยก่อนเขาเขาใช้เป็นทำอะไรครับลำเนี่ย
เรือเรือนี่เขาใช้เป็นเรือบรรทุกสินค้าเมื่อก่อนนี้ก็บรรทุกข้าวโพดบรรทุกข้าวเปลือกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ที่เราเห็นไหมครับเวลาถ้าของมันหนักมันจะจมลงไปเลย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วมันเตะแต่ขอบขอบเรือลอยมาหน่อย
ใช่ ครับเห็นขอบลอยมาหน่อยแล้วมันจะมีไม้กั้นตรงนี้
อืม คือมันใช้สำหรับบรรทุกสินค้าที่ปริมาณเยอะมากๆ
เยอะครับใส่ข้าวว่าลำนี้ก็ใส่ข้าวประมาณห้าสิบเกวียน
โอ้โหห้าสิบเกวียนเลย
เนี่ยลำเนี้ย
นะครับแต่ว่าสำหรับลำนี้ปัจจุบันปรับมาเป็นเรือนำเที่ยว
ครับ กลับเป็นเรือทำเป็นเรือท่องเที่ยวไป
ครับแต่ก็ยังมีเรือเอี้ยมจุนวิ่งใช้งานอยู่เป็นปกติที่เห็นอยู่นะครับเสน่ห์ของแม่น้ำสายนี้ถ้าให้คุณลุงพูดให้ผมฟังหน่อยเสน่ห์ของแม่น้ำสแกกรังนี่คืออะไรครับ
ก็ มันเป็นแบบไงมัน ไม่ไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวเป็นวิถีชาวบ้านที่เขาพักอาศัยอยู่กัน
อืมคุณลุงกำลังจะบอกว่าที่เนี่ยถ้ามาล่องเรือเอี้ยมจุนเนี่ยเราจะได้ชมวิถีชีวิตของชุมชนจริงๆ
ครับ ครับ
ที่อาศัยกันอยู่จริงๆนะ
ชีวิตจริงๆเนี่ยเนี่ยที่เขาอาศัยอยู่กัน
เขาอาศัยอยู่เรือนแพแบบนี้
ครับ
โอ้โดยหากินเป็นประมงน้ำจืดนะครับหาได้เสร็จก็นำไปขายฝั่งเมือง แม่น้ำสแกกรังเป็นแม่น้ำสายเล็กๆที่มีต้นกำเนิดมาจากยอดเขาโมโกจูจังหวัดกำแพงเพชรนะครับไหลผ่านจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุทัยธานีไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณเกาะคุ้งจังหวัดชัยนาทนั่นเองครับ แม่น้ำสแกกรังถือว่าเป็นแม่น้ำที่สะอาดและมีความอุดมสมบูรณ์นะครับจะเห็นได้ว่าสองฟากฝั่งแม่น้ำยังคงมีชาวบ้านทำเกษตรกรรมและทำประมงกันอยู่ซึ่งบางหลังคาเรือนจะมีการเลี้ยงปลาในกระชังอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันนั่นแหละครับ โดยปลาที่ขึ้นชื่อและเป็นสัญลักษณ์ของอุทัยธานีก็คือปลาแรดครับซึ่งเป็นปลากินพืชที่มีเนื้อนุ่มหวานนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเลยนะครับโดยปลาแรดในแม่น้ำสแกกรังนั้นจะมีเนื้อนุ่มและรสชาติดีตัวใหญ่กว่าปลาแรดในที่อื่นๆครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะความอุดมสมบูรณ์ของสายน้ำสแกกรังนั่นเองครับ นี่คือเป็นสไตล์ของคนอุทัยที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำ ในขณะเดียวกันนะครับวิถีเมืองก็ยังมีอยู่แต่ว่าด้วยความที่เป็นเมืองที่มีแม่น้ำไหลผ่านเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ชุมชนอยู่นะครับซึ่งเราได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวมาหลายๆจังหวัดที่เราได้เห็นมาเกือบทุกที่แหละแต่ละที่ก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองซึ่งที่นี่ก็น่าสนใจ การเดินทางมาท่องเที่ยวเชิงชุมชนกับการล่องเรือชมแม่น้ำสแกกรังในครั้งนี้ยังคงมีกลิ่นอายการใช้ชีวิตของชาวแพทั้งสองฟากฝั่งให้เราได้เห็นกันอยู่ครับเราได้ล่องเรือชมสถานที่สำคัญของชาวจังหวัดอุทัยธานีไม่ว่าจะเป็นวัดโบสถ์วัดที่มีอายุเก่าแก่มากกว่าหนึ่งร้อยปีถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ริมแม่น้ำสแกกรังมาอย่างช้านานเลยนะครับ